สูงมากๆเลยจะเกิดอะไรขึ้น
มาเยอะๆค่ะ
อ้าว เฮ้ย แตกหรือไม่แตกอะ สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำคลิปสุดเจ๋งนะครับที่หลายคนทำกันเยอะมากเลยนั่นคือการโยนของจากที่สูงครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่นี่นะครับสปิลเวย์นะครับผมที่เชียงใหม่นะครับ สูงมากๆเลยพี่โอมไปสำรวจเส้นทางเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีทางขึ้นครับผม
ไม่รู้จะขึ้นยังไง
รับรองว่าวันนี้คลิปนี้ลำบากแน่นอนเลย
อ่าฮะ
แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูครับผมเราจะให้คนดูเห็นความลำบากของเราด้วยนะครับผมและที่สำคัญคือเรามีการ safety ทุกอย่างนะครับของที่เราโยนมาจากที่สูงเนี่ยจะมีน้ำ save อยู่ตลอดเลยครับไม่ออกมาถนนแน่นอนนะครับผม
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูของที่เราจะโยนกันดีกว่าไหม
ไปค่ะ
โอ้โห
เปียก
มีทั้งลูกโป่งนะครับมีทั้งแตงโม
นี่ค่ะทุเรียนว้าย
ทุเรียนนะครับผมเราเอาผลไม้ไปก่อนนะครับกับลูกโป่งเรามาดูทางขึ้นกันเลยนะครับผม
นี่ ค่ะ
แค่ทางเข้าก็รู้แล้วนะครับว่าจะเดินทางลำบากขนาดไหนดูนะครับผมทุกต้นเป็นหนามหมดเลยนะครับผม
เฮ้ยระวังน้ำ
มาขึ้นมาแล้วอ่ะดู
โอ้ยมันไม่น้ำมันไม่น้ำ
สาวๆระวังนะครับค่อยขึ้นมา
ถือของเลย
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะคะแตงโม4 โล
เดี๋ยวพี่โอมกับพี่นี่เนี่ยจะพาทุกคนไปดูว่ามันสูงขนาดไหนนะครับตามมาครับผมแต่ก็ต้องมีความพยายามมากนะครับในการเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับผม
นี่ยังไม่สูงอีกเหรอพี่อม
ยังครับผมดูการลำบากในการทำคอนเทนต์เราคำเตือนไปก่อนนะครับผมห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับในพื้นที่แบบนี้เป็นพื้นที่อันตรายนะครับเรามีสตาฟดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับผมมันเป็นที่สูงนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะใช้ความระมัดระวังในการถ่ายทำนะครับผม
ค่ะ
3 คนตัวเล็กนิดเดียว จุดที่เราจะมาวางคือตรงนี้ครับมา ค่อยๆเดินไปนะครับผม ให้
ระวังนะคะ
ดูวิวข้างหน้าครับผม
โอ้
สูงขนาดไหน
ยังไม่ถึงเลยอะค่ะ
แค่นี้ก็สูงแล้วนะครับดูตรงนี้จุดนี้เป็นจุดที่เราจะสตาร์ทของไปนะครับแล้วไหลมาดูนะครับผม ไหลลงไปไหลลงไป ข้างล่าง
ข้างล่างนู่น
นู่นนะครับผม
ที่เป็นน้ำตรงนี้ค่ะ
อันนี้เป็นการทดลองนะครับอย่าดราม่าเลยนะผมเราอยากรู้ว่าผลไม้ชนิดไหนทนแรงกระแทกได้มากกว่ากันนะถ้าอยากดูแล้วนะครับกดไลค์และกด Subscribe เราด้วยนะครับผมกว่าจะมาถึงจุดนี้นี่ยากมากๆเลย
ใช่ค่ะ
กดไลค์เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับผม
ค่ะ
ไปดูกันเลยเอาแล้วนะครับผมเราจะโยนแตงโมไปก่อนแล้วนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผม
ไป ตื่นเต้น
ย้ำไปก่อนนะครับห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับผม
ค่ะ
อันนี้เราดูแลกันเป็นอย่างดีนะมีสตาฟดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วนะครับ
พร้อม
พร้อมแล้วแตงโม กดไลค์นะครับผม
คุณอะไรมาเยอะๆค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้น เอา ไป
ไป อ้าว
เอา เอา
แตงโม แตงโมไม่ถึงข้างล่างเลยอ่ะ แตกตั้งแต่อยู่ตรงข้างหน้านี่แล้ว
โอ้ย ยังไม่ถึงฝั่งครับผมแตงโมแตกก่อนไปแล้ว
ตอนนี้แตงโมก็แตกไปแล้วนะคะ แตงโมไม่ถึงข้างล่างค่ะ แตกไปละ
แตงโมถือว่าความแข็งแรงนี่น้อยมากนะครับผม
ไม่ค่อยมีความแข็งแรง เพราะว่าแตกง่ายนะคะต่อไป
ต่อไป เรามาเอาอันเล็กๆบ้างดีกว่า
เอาอันเล็กๆบ้างเป็นแก้วมังก
แก้วมังกร
รค่ะทุกคน
ทดลองนะผมแตงโมเหมือนจะได้แค่นี้ครับผมไปไกลได้แค่นี้จริงๆนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะนับที่เปลือกแล้วกัน
อ่าฮะอุ้ยแต่เปลือกมันกิ้งถึงข้างล่างน้ำเลยนะ
ต่อไปนะครับแก้วมังกรนะผมมาดูกันแก้วมังกรจะไปถึงไหน
ข้างบนกำลังจะโยนอะไรมาคะตอนนี้
แก้วมังกรค่ะ
แก้วมังกรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วมังกรจะตกลงมาถึงพื้นน้ำหรือเปล่า
ใช่ค่ะดูสิคะ
ไปดูไปดู
แก้วมังกร
ไป
ไป
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปกิ้งไปแต่ว่า มันเอียงอะมันกิ้งเอียงอะ
มันเดียงมันเดียง <laughs>
เอ้า
ลงน้ำไปแล้ว
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แตกแต่ว่ายังกิ้งลงไปได้นะคะ
ตอนนี้ลูกปลาเข้ามาตอดแล้วนะครับผม
เขามากินผลไม้
เขามากินผลไม้ครับผมนี่ได้ประโยชน์นะครับ
ถือว่าเป็นอาหารของปลาตัวน้อยๆจะเหมือนแตงโมไหมคะ
ต่อไปเป็นแคนตาลูปครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะผม พี่โอมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแคนตาลูปเนี่ยจะเหมือนกับแตงโมหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ย้ำอีกทีนะครับผมของกินเนี่ยเราไม่ได้มาเล่นนะครับเรามาทดลองจริงๆเพราะพี่โอมก็อยากรู้เหมือนกันถ้าของที่ตกจากที่สูงแล้วเนี่ย
ทดลอง อาหารจะเป็นยังไง
ทุกคนก็รู้แหละว่ามันจะเละ
<laughs>
แต่เราอยากรู้ว่าอันไหนแข็งแกร่งกว่ากันพร้อม
ขอโยนบ้างได้ไหม
พี่ไม่ได้โยนนะครับผม
<laughs> อันนะ
พี่ไม่ได้โยนแล้วนะครับผม
มาแคนตาลูป
แคนตาลูป จะไปไหน เอ้ย
ไม่ต่างจากแตงโมนะคะทุกคน
แตก
เมื่อกี้อาจจะไม่เห็นนะครับอาจจะดูมุมกล้องอื่นไปนะพี่ว่านี่โยนไกลเกินไปครับผม
<laughs> กลัวได้ค่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเรามีอีกหลายลูกครับผม
ไป
ต่อไปคือลูกโป่งครับผม
ลูกโป่งน้ำ
โป่งน้ำนะครับพี่นี่ให้โอกาสแก้ตัวครับผมโยนไปไกลๆเลย
เฮ้ยเรามาขอมัดแบบนี้กันได้ไหม
เราต้องไปจุดที่มันเป็นลื่นๆนะครับผมเราต้องใช้อาศัยความลื่นของตะไคร่น้ำนะครับผมต่อไปลูกโป่งครับ
โอเค ขอแก้ตัวอีกรอบนะคะ1 2 3ไป
ไม่ถึงไหนครับผม
ตกปุ๊บก็กระจายแล้วค่ะไม่ถึงไหน
ไม่ถึงไหนเลย
แน่นอนค่ะลูกโป่งแตกไหมคะ
ไม่ แตกสิครับผม
ลูกโป่งลูกใหญ่เลย
เฮ้ย
โอ้ยใหญ่มากครับผมเราจะโยนแล้วนะครับผม
พร้อมค่ะ
เอาละครับ
เอานะ
ลูกโป่ง โยนสูงนะครับยืนเลย
ลูกโป่งสีเหลือง
ลูกโป่งสีเหลือง
ไปโยนตรงตะไคร่น้ำเลย
เอ้ย
จ้า ลูกเล็กไปแล้วลูกใหญ่ก็ไปแล้ว
สังเกตว่าอะไรที่มันเป็นลูกกลมๆเนี่ยจะแตกหมดเลยนะครับผมเรามาดู
เพราะว่าความบางของเปลือกเขามีน้อยอุ้ย
มะพร้าวครับผม
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวค่ะทุกคนไปดูมะพร้าวกันนะคะ
มะพร้าวกำลังจะลงมาแล้วค่ะ
มะพร้าวดูว่าแข็งจะแตกหรือไม่มาดูกันนะครับผม
ถ้าเปลือกมันแข็ง ใช่ค่ะอ่ะมาดูกันเลยค่ะ
พร้อมนะครับ ไป
ไป
เฮ้ย
ไป เอาค้าง
เฮ้ย
ไปแล้ว
ยังผ่านอยู่
เฮ้ยไม่แตก
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จม
โอ้โห
ว้าว
ตกไปแล้วค่ะมะพร้าว
ไม่แตกด้วยค่ะทุกคน
เดี๋ยวไปเก็บก่อนนะคะ
ไม่แตกแสดงว่าเปลือกมะพร้าวแข็งมาก
ไม่แตก ต่อไปนี่คือไฮไลท์ของเราครับผม
อะไรคะ
ทุเรียน
ว้าย
เพราะอะไรรู้ไหมครับ
อยากกิน
เพราะอะไรรู้ไหมครับผม
ทำไมคะ
แพงแพงครับผมย้ำอีกทีนะครับผมของแพงนะครับอย่าดราม่าเลยนะครับผมเพราะเราได้ทุเรียนมาราคาถูกมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เรามาดูกันว่ามันจะช้ำไหม
คุณคะ
พี่โอมจะโยนทุเรียนค่ะ
ทุเรียนของโปรดของเราค่ะพี่ปอ
ทำได้ไงคะ
ใจร้ายมากเลย
แล้วถ้ามันตกลงไปใครจะกินได้คะ
ใช่ค่ะปลาก็ไม่กินค่ะ
เดี๋ยวเราไปงมไหม
งมไหม
ทุเรียนเลยนะ
ต้องงมแล้วแหละนาทีนี้
ทุเรียนกี่กิโลเมื่อกี้
5
5 กิโล
ไฮไลท์ของเรานะผมเมื่อกี้เนี่ยมะพร้าวเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆเลยนะครับตกไม่เป็นไรเลยนะครับยังสภาพเดิมอยู่เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
และนี่ครับผม
ทุเรียน
แข็งแรงพอๆกับแตงโมไม่ใช่แข็งแรงพอๆกับมะพร้าวนะครับผมมาดูกันว่าทุเรียนจะรอดไหมถ้ารอดเราจะไปกินต่อครับแต่ถ้า
มะพร้าว ใช่ค่ะ ถ้าไม่รอดก็อดกินนะคะ มา
เอาแล้วนะครับผม
เอาค่ะ
มาดูกันแล้วนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับทุเรียน
เอาตรงนั้นตรงนั้น
พร้อมนะครับ
ค่ะเอา
ทุเรียน
ไป
เซฟตี้พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ไปเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
จะได้กินทุเรียนอยู่พี่ปอ
สุดยอด โอ้โหทุกคนทุเรียนมันมากครับผมมันเหมือนลูกตุ้มอ่ะกินทุเรียน
ใช่ค่ะ กินทุเรียนมาเลยค่ะตอนนี้เพราะว่า
โอ้โห
ทุเรียนแตกแต่ว่ายังกิ้งลงไปได้อยู่นะคะ
อ่ะ
ทุเรียนตกน้ำแล้วอ่ะ
ลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องเหมือนลูกชิ้นเลยค่ะ
หนูมันลอยอยู่ตรงนั้นอ่ะอยากได้อ่ะอยากกินน่ะ
ยังไม่จบครับผมพี่โอมมีบางอย่างที่จะให้ดูครับ
จริงเหรอคะ
เป็นของที่ใหญ่กว่าทั้งหมดที่เคยโยนมา
โอ้ย
แต่เราเอาขึ้นมาไม่ได้เพราะมันใหญ่เกินครับผม
เดี๋ยวเราต้องลงไปช่วยกัน3 คนแบกขึ้นมา
ไม่แบกครับผมเราจะไปโยนข้างล่างตรงนั้นนะ
<laughs> ได้ค่ะ
เพราะมันสูงมากเกินไปนะครับผมถึงตอนนี้กดไลค์เราก่อนนะครับผมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เราด้วยเราจะลงไปแล้วนะครับผมไป
เรา
ง่ายกว่าขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ้าว
ง่ายกว่าขึ้นอีกนะครับผมตอนนี้
แต่ว่าเราเดินมาสูงมาก นี่ให้ดูตรงนี้
เราจะเตือนกันตลอดทาง
เห็นไหม แคนตาลูป <laughs> จมอยู่ตรงนี้
แตงโมอยู่ล่างสุดเลย
เศษซาก
ทุเรียน
ทุกคนเห็นแบบนี้นะคะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเป็นผลไม้เดี๋ยวก็มีนกมีอะไรมากินนะคะ
ทุเรียนเมื่อกี้เนี่ยถ้าเห็นภาพช้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภาพช้าของทุเรียนเป็นยังไงนี่เอ้ย
เราจะได้กินทุเรียนอยู่พี่ปอ
มันแตกแล้วคงกินไม่ได้แล้วล่ะค่ะถึงแล้วถึงแล้ว
ข้างล่างเป็นไงบ้างผมสวยไหมเมื่อกี้สวย
ภาพสวยมากค่ะ
ถ่ายไม่รู้ว่าถ่ายโดนหรือเปล่า
หมายถึงคนถ่ายอะสวยมากค่ะ
หมายถึงคนอ่ะสวยมาก
ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างล่างแล้วนะครับผมเราจะเห็นมะพร้าวนะครับทุเรียนแล้วก็เปลือกแตงโมเท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยแตกอยู่ข้างบนหมดเลยเลยจะถามคนข้างล่างว่า feel ที่เห็นจากข้างล่างไปข้างบนเนี่ยรู้สึกยังไงเห็นเป็นยังไง
เสียดาย
อ๋อเสียดาย่
ไม่ใช
ไม่ใช่สิคะ
อ่ะ
นั่นเลยค่ะมันแตกอยู่ตรงนั้นค่ะแล้วก็อันที่มันแข็งๆอ่ะมันก็จะกิ้งลงตกน้ำ
ใช่
feeling ได้กลิ่นผลไม้ไหมครับ
หอม
หอมทุเรียน
เมื่อกี้เนี่ยอะไรดูท่าทางจะแข็งแกร่งที่สุดแล้วเมื่อกี้
มะม่วงพร้าวค่ะ
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าว
มะพร้าวน้ำหอมนะครับผมถือว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับดูเหมือนว่าจะกินได้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวให้ปอลงไปเอานะครับอ่ะเราไปดูของที่เราอยากโชว์กันดีกว่ามาดูหลังรถนะครับผมมานี่คือลูกโป่งยักษ์ครับผม
ใช่ค่ะ มาค่ะ โอ้
นี่หนักมากๆเลย
ลูกโป่งยักษ์
อ่ะขึ้นเลยค่ะ
อ่ะพี่นี่ขึ้นนะผม
ไป
ไป
ไปค่ะ
โอ้โหโอ้โห
ว้าวว้าว ตกตก
โอ้ย เอาไหมเอาไหม
ตากล้องถึงกับสะดุดอ่ะเทต่อ
ตากล้องอีกคนอะเมื่อไหร่จะถึงสักที
เราจะเทตรงนี้เลยให้สามสาวร่วมด้วยช่วยกันเทครับผม
มาค่ะ
โอ้
ให้คนดูคอมเมนต์นะผมว่าลูกโป่งนี้จะแตกหรือไม่แตกอ่ะ เราคอมเมนต์กันก่อนมา
ไม่แตก
แตก
แตก
ไม่แตก
แตกค่ะ
ไม่แตกแตกไม่แตก
ยังไงก็ไม่แตก
ตากล้องข้างล่าง
แตกไหม
แตกแตกพี่โอมบอกว่าไม่แตกครับผม
แตก
ยังไงก็ไม่แตก
โอ้ ย
เอ้ยเอ็นเลยเอ็นเลยค่ะเอ็น
ปล่อยนกปล่อยปลาค่ะ
ถัง
ตอนนี้นะครับคอมเมนต์ที่อยู่ตอนนี้คือแตก3ไม่แตก2ครับผม
ค่ะ
อุ้ม
ไม่แตก
ไม่แตก
พร้
3-3เท่ากัน
อมนะครับ
ปล่อยนกปล่อยปลา
กดไลค์มานะครับผม
กดไลค์ค่ะ
พร้อมแล้ว
ไป
เฮ้
ไป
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 แตกกลางทางแล้วครับผม
บอกแล้วว่าแตก
เสียดายมากๆเลยครับผม
ลูกโป่งยังไงก็แตกเพราะว่าข้างล่างพื้นนี่ร้อนมาก
พี่โอมว่านะพี่โอมว่านะ
อะไรคะ
ลูกโป่งใหญ่ขนาดนี้เป็นเพราะพื้นมันเป็นปูนนะมันเลยบาดนะผม
ใช่
ใช่แล้วก็ความร้อนด้วย
ตรงนั้นน่าจะไม่แตก
ตรง
ใช่
ตรงที่มันเลื่อนๆนะครับ
ไหน
ตรงที่มีขี้ไข่ขี้ไข่คู่
ขี้ใครคู่
แต่ไม่เป็นไรครับผมการทดลองนี้เราได้รู้แล้วว่าผลไม้ที่แข็งแกร่งที่สุดมี2ชนิดก็คือทุเรียนกับมะพร้าวนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ใช่
เอาง่ายๆคือหลายคนถามว่าจะทดลองทำไมก็รู้ว่าเปลือกมันแข็งมันก็จะอดมันจะแข็งแรงกว่าเปลือกที่มันนุ่มๆอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
แต่เราก็อยากรู้อยู่ดีครับเราว่าทรงกลมคิดว่ามัน boring ไงเราคิดว่า boring ไงแตกยาก
อ่า อ่าฮะ
แต่นี่คือมันแตกง่ายครับผม
ถูก
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์และอยากทำอะไรอีกให้เราโยนอะไรอีกก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ
คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ
จะตกแล้วจะตกแล้วจับไม่ทัน
โยนทีมงานเหรอ
ไปไหนมาครับผม
ระวัง
ไปไหนมา
ไปฟิตเนสมา
ฟิตเนส
มันลื่น
โอเคครับผมถ้าอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์และกด Subscribe เราด้วยไปกินข้าวแล้วนะครับผม
บอกเลยว่าเราสบายมากใช่ไหมโย
ข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กินครับเวลานี้เท่าไหร่โยบอกหน่อยดิ บอกคนดูหน่อย
เที่ยง 35
เที่ยง 35 นาทียังไม่ได้กินข้าวครับผมหิวมาก
นี่มีคนบอกมีคนบอก
เดี๋ยวเป็นข้างหลังเป็นมาเฟีย กลางร่มกลางร่มด้วยมาเฟียกลางร่ม เท่ๆหน่อย
ได้เลยเหรอคะมันได้เหรอ
กลางถนนกลางถนน
เร็ว
เร็วต้องเร็ว
มาแล้ว
เร็ว
กลับก่อนกลับก่อน
อุ้มเข้ามาอุ้มมา มาเดี๋ยวเราค่อยเท่ใหม่